เรา select พยายาม select ให้ให้ครอบคลุมนะ ถ้าตัวนี้มีเงาเราก็ต้อง select เงาไปด้วย มันจะได้เข้าใจ remove content ครับ ที่ denoising ร้อยเลยทำได้ คลิกรูปแรก หายไปแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel hotfreshmilk ยังอยู่กับผม Resident Division เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรม Krita และ plugin AI Diffusion ต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมพาติดตั้ง Krita และ plugin AI Diffusion ไปก็ผ่านมาเดือนกว่าเวอร์ชั่นของ plugin มันมีการ update นะฮะ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆ ค่อนข้างน่าสนใจเลยอยากจะมารีวิวให้ฟัง เผื่อเพื่อนจะได้เอาไปใช้งานนะฮะ แล้วก็ท้ายคลิปก็จะมีการสอนการ update plugin ด้วย โอเค ขอตัดไปที่โปรแกรมนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นเดิมนะ ห้าจุดสองจุดสอง ยังเป็นเวอร์ชันเดิม แต่ไม่เป็นไรใช้งานได้ดีนะครับ ตัวที่ update คือ plugin มัน เปิดสร้าง Canva ใหม่นะฮะ ไซส์มาตรฐานที่ผมใช้ ห้าเจ็ดหกคูณเจ็ดหกแปด นะฮะ เป็น base size ที่ผมใช้ในการ gen รูป base นะครับ ตัวไปนะฮะ create ขึ้นมาครับ แล้วก็จะมี dock ของ AI Generation โผล่มาด้านขวานะ อันนี้ผมเซตไว้ตรงนี้นะ เป็นตัว plugin นั่นแหละ วิธีการดูเวอร์ชันตรงนี้ครับ เห็นไหมรูปเฟือง กดมามันจะมีหน้าต่างหน้าต่าง config ขึ้นมานะฮะ ดูตรงกลางล่างนะฮะ ตรงนี้ plugin เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่จุดศูนย์ นี่คือเวอร์ชันที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ลองใช้งานมาสักเล็กน้อยนะฮะ มันมีบิวใหม่ขึ้นมาแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาลงท้ายคลิป อ่ะ เราจะไปดูกันก่อนนะครับ ก่อนหน้าที่จะทำอะไรผมต้อง gen รูปขึ้นมาก่อนนะ เอาอะไร เอา prompt ChatGPT มาแล้วกัน รูปนี้แล้วกันนะฮะ ถ้า gen ด้วย ChatGPT คือเป็น DALL-E นะ จะออกมาภาพนี้เนาะ ซึ่งเราจะไป gen ด้วย SD ใน Krita นะฮะ ก็ prompt มานะครับ อยู่ที่ Google แปลภาษานะครับ ผมขอลบเนี่ย เจ้าหญิงยุคกลาง ชุดสีเขียวมรกตเนี่ยผมไม่เอา ผมลบสีเขียวออกไปนะ อย่างอื่นเอาเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอยู่ในปราสาทหินช่วงเวลาทองคือช่วง Golden Hour แบบแสงกำลังส่องกำลังสวยอะไรเงี้ย แล้วก็มีบรรยายนิดนึง มีความเงียบสงบ แล้วก็มีพระอาทิตย์ตกงานออกทอดเงาออกมาอะไรเงี้ย แต่บาง prompt อาจจะไม่ออกนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะก๊อปทั้งอันไป ทั้งก้อนนี้ไปนะครับ ไปที่ Krita นะฮะ ตรงนี้ยังอยู่ที่หัวข้อ generate generate นะครับ ปกติผมจะพาทำที่ light เนาะ ในคลิปที่แล้วผมจะพาทำที่ light โดยการไกด์รูป โดยใช้ denoising strength ไม่ไม่เต็มร้อย เพราะว่าเรามีการไกด์รูป แต่ถ้าเรา gen โต้งๆ เราต้องทำที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ โอเค ผมขอใส่ not save from work ลงไปด้วยกันพลาดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ checkpoint การ์ตูน ผมเซตเป็นเนี่ย เป็นสไตล์ไว้ เพื่อนสามารถเซตเพิ่มได้นะ เซตตรงนี้ นี่ครับ ตรงสไตล์แล้วก็บวก พอบวกไปใส่ชื่อใหม่ แล้วก็บวกมันจะเป็นสไตล์ใหม่ แล้วเราก็สามารถเลือก checkpoint ประจำสไตล์นั้นได้ แล้วสามารถมาใส่ prompt พื้นฐานของสไตล์นั้นได้ ใส่ prompt ทิ้งไว้ได้เลย โดย gen โดยที่ไม่ต้องดูไม่ต้องกรอก prompt ได้เลย เพราะเราสามารถมาใส่ในตรงนี้ได้ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ผมจะใช้ Digital Artwork ซึ่งผมใส่ prompt Anime Amber Color Mix คือตัวที่ผมใช้ปกตินะฮะ prompt นี้นะครับ not safe for work generate นะครับ จะเป็นการ gen เต็ม Canva Canvas เพราะว่าผมไม่ได้ selection เนาะอยู่ที่ ห้าเจ็ดหกคูณเจ็ดหกแปด เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ตัวนี้มันจะช้ากว่าการใช้ light นิดหนึ่ง เพราะว่า light มันจะผ่านตัวอัลกอริทึม แอล ซี เอ็ม เนาะมันจะเร็วกว่า แต่ถ้า gen ปกติจะเป็นการผ่าน sample method ปกติเลย detail จะดีกว่า แต่ช้ากว่าไม่เป็นไร สั่ง gen มามันจะมีรูปมานะฮะ โอ้ ตัวนี้ผมใช้ Cinematic มันเลยเป็นเป็น Realistic ขออนุญาตฮะ ผมขอเปลี่ยนนะ ผมอยาก gen ด้วยการ์ตูน เพราะการ์ตูนมันออกง่ายกว่า อันนี้ไม่เอานะ ไม่เอาทำไง ก็ไม่ต้องไปคลิกมัน ผมว่าเปลี่ยนเป็น Digital Artwork นะฮะ แล้วก็ Generate ใหม่ แค่นั้นเอง ก็ไม่มีอิงเดิมเพราะอะไร เพราะว่าเราสั่ง Denoising Strength ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คือการสร้างภาพใหม่เลย โดยที่ไม่อิงภาพเดิมนะครับ ถ้าการลด denoising strength มันคือการ image to image แต่ถ้าเกิดการใช้ร้อยคือการ text to image ปกตินะฮะ ก็เทียบกับ SD ประมาณนั้น โอเค การ์ตูนมันจะ gen อะไรออกง่ายกว่า ผมก็เลยจะพาไปทำที่การ์ตูนเนาะ โอเคมาแล้วนะฮะ รูปนี้ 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 เอาตัวไหนดี เอาตัวที่น่าสนใจ ขออนุญาต เอาตัวนี้แล้วกัน วิธีเลือกนะฮะ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ตรงนี้เป็น preview เนาะ อันนี้คือ background คือปกติ อันนี้คือตัว gen preview ขึ้นมา เรากดเลือกเครื่องหมาย apply ถูกใจเนี่ย ก็คือ apply ก็คือเลือกแล้ว อันนี้คือเลือกแล้วนะฮะ ก็ได้การ์ตูนตัวนี้เนาะ เป็นตาม prompt นี้ ผมจะทำอะไรให้ดูในฟีเจอร์ใหม่ๆ อันที่น่าสนใจนะครับ จะอยู่ที่หัวข้อ generate เลยนะ อยู่นะในหน้าจอไลน์ไม่มีนะฮะ ใน generate อยู่ที่ denoising strength ร้อยเท่านั้น วิธีการคุณต้อง selection ก่อน ผมจะทำให้ดู ผมจะสั่งให้มีอะไรเกิดขึ้นมาให้ดู เช่น สัตว์ละกัน แมวเนาะ แมวแมวแมว เราควรมีแมวอยู่ส่วนไหนของภาพ ผมเอาตรงนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเดิมผมจะพาไป light แล้วผมจะใช้สี paint paint ส่วนที่อยากให้ออกแมวก่อนแล้วก็ denoising strength น้อยลง เพื่อการ inpaint จาก image to image เนาะอ่ะผมทำให้ดูเลยแล้วกัน จะได้เห็นภาพ อ่ะสมมติรูปนี้นะ อ่า ผมไปที่หน้าจอ light เนาะ ถ้าวิธีปกติเนาะ ผมบวก layer ขึ้นมาตรงนี้ ผมเลือก brush ตรงนี้ คลิกขวาเพื่อเลือกแปรง คลิกขวาเพื่อเลือกสี ผมเอาสีเทา แมวเทา แล้วผมก็อ่ะเลือกปากกาเนี่ย ผมอยากได้แมวอยู่ตรงนี้ ผมทำตำหนิตรงนี้ แล้วผมก็พิมพ์คำว่า cat ที่แปลว่าแมว แล้วก็ selection แล้วกดขึ้นบวก control แล้วขึ้น มันจะเป็นการใส่ weight นะอ่ะเพื่อให้มันออกชัดๆ weight หนึ่งจุดสี่ แล้วกัน ผมลบ not safe for work ออก นี่คือการทำแบบปกติโดยใช้การไกด์อ่ะ ผม gen ที่ denoising สามสิบเปอร์เซ็นต์ แมวก็ออกมาเห็นไหม อยากเปลี่ยนแมวก็ random น้อยไป แมวมันก็จะออกตามทรงที่เราวาดไกด์เห็นไหมนี่คือวิธีเดิม อ่ะ สมมติเอาก็เลือกมาในภาพมันก็จะเป็น layer ใหม่ตรงนี้เห็นไหมเห็นแมวยังฮะดูเป็นแมวไหมอาจจะดูไม่เป็นแมวเพราะอะไรหนึ่งคือภาพมันใบเล็ก ห้าจุดหกคูณเจ็ดหกแปด ตัวเนี้ยพิกเซลแค่นี้มันน้อยมากเลยอะเนี่ยแปดสิบเก้าคูณแปดสิบหก เองมันเลยไม่ชัด ถ้าทำภาพใหญ่มันจะเห็นชัดอยู่ โอเค อันนี้คือไกด์ให้ดูว่าปกติเราทำอย่างนี้ แต่ฟีเจอร์ใหม่เราสามารถทำอย่างอื่นได้ ผมขอลบตัวนี้ออกไปนะฮะ ผมยัง selection อยู่ที่เดิมนะอ่ะเอาเอาใหญ่ขึ้นแล้วกันปุ๊บตรงนี้นะ ผมมาที่หัวข้อ generate ครับ แล้วอยู่ที่ strength ร้อยเท่านั้นนะ ถ้าผม gen ปกตินะ ผมจะ gen ให้ดู แมวที่ร้อยคือการร้อยเปอร์เซ็นต์คือการสาด noise ชุดใหม่เข้าไปในก้อนสี่เหลี่ยมเลย มันจะไม่อิงภาพเดิมฉากหลังก็จะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งอาจจะมั่ว นี่คือข้อเสียของการการใช้ strength ร้อยคือมันไม่อิงภาพเดิม เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมแมวตัวบักเอฟเพราะมันไม่ได้อิงภาพเดิมเลย มันไม่รู้เรื่อง บางอันก็ได้ บางอันก็ได้ บางอันก็ไม่ได้ แล้วแต่อารมณ์มันเห็นไหม นี่คือข้อเสียของ denoising strength ร้อย แต่มันมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามาครับ โอเค ผมต้องเลือกสักตัวก่อนเนาะ แล้วผม delete ทิ้ง อ่ะ ผม delete ทิ้งก่อน เอาเป็นยังไม่มี เหมือนยังไม่ทำแล้วกัน ผมมาติ๊กตรงนี้ครับ วิธีใช้อยู่ที่ denoising ร้อยนะฮะ มาเลือกตรงนี้ครับ add content ครับ แมวเนาะ add content ไป นี่คือการเติมสิ่งเข้าไปในฉาก เติมด้วย denoising ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะยังได้ภาพฉากหลังที่มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ เพราะว่ามันมี workflow เบื้องหลัง มี control net อยู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันใช้ตัวไหน แต่มัน แต่มันทำมาให้เราแล้ว เป็นฟีเจอร์ของ plugin เลย ค่อนข้างจะดีนะฮะสำหรับคนที่ไกด์ไม่เก่ง แต่ถ้าคนที่ไกด์เก่ง ผมแนะนำว่าให้ไปไกด์นะมันง่ายกว่า คุณแค่ไปวาดว่าส่วนไหนคุณอยากให้มันตัวเท่าไหร่ คุณก็วาดไปแล้วคุณค่อย ค่อยไป denoise ให้ต่ำลง มันจะง่ายกว่า แต่แต่อันนี้คือสำหรับคนที่แบบกูวาดไม่เป็นว่ะอะไรเงี้ย อืม นี่ฮะ แมว เนี่ย แมวมันก็จะตัว make sense กว่าที่เราจะใช้ denoise ร้อยเนี่ยฮะ แมว เห็นไหม <laughs> บางตัวก็ผิดปกติ ไม่เป็นไร นี่คือการใช้ denoising ร้อยด้วยการ add content เข้าไปเติมได้ เป็นฉากซุดเป็นฉาก ฉากหลังเป็นบ้านแล้วก็มีชั้นวางเราจะวาง อันนี้ถ้วยกาแฟ จานอะไรเนี้ยได้แล้วก็ใส่ add content แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปทีละเสร็จง่ายง่ายกว่าที่เราจะต้องมานั่งไกด์ไปทีละรูปเนาะแล้วก็แค่ prompt แล้วก็ prompt แล้วก็สั่ง gen ไปแล้วก็มีให้เลือก อ่ะโอเค นี่คือฟีเจอร์หนึ่ง ฟีเจอร์ที่สอง remove ปกติเราจะไปใช้ใน Photoshop มันจะมีฟังก์ชัน remove selection ผมขออนุญาตรวมรูปนะฮะ Ctrl Shift E เพื่อรวมรูปนี้เป็น layer เดียวกัน ผมจะ select ตรงนี้ select ไม่มาฮะ เอาใหม่ อ่ะ ผมกรอบเข้าตรงนี้นะผมครอบตรงนี้เนาะ ปกติวิธีลบผมทำยังไง ผมจะต้องมาเอาสีมาทาตรงนี้สีเขียว เอาสีนี้มาทาสีเขียวแล้วเอาตรงสีเขียวเข้มมาทาให้เป็นเงาตรงนี้กะคร่าวๆ แล้วก็ denoising ให้ต่ำลง แต่ว่าในตัวนี้เราสามารถทำได้ ลบ prompt ทิ้งครับ แล้วมาตรงนี้เลือกเป็น remove content เรา select พยายาม select ให้ให้ครอบคลุมนะ ถ้าตัวนี้มีเงาเราก็ต้อง select เงาไปด้วย มันจะได้เข้าใจ remove content ครับ ที่ denoising ร้อยเลยทำได้ มันก็จะพยายามคำนวณจากพิกเซลโดยรอบ selection แล้วก็พยายามเติมรายละเอียด detail เข้าไปด้านใน ในก้อนที่เราสั่งลบ แล้วก็ gen ออกมาให้เราดูหลาย ๆ รูป ตามความแรงตาม วี แรม ที่เรามี ถ้า วี แรม เยอะมันก็ออกมาหลายรูปอะไรประมาณนี้มันมาให้เราเลือกนะนะมาแล้วเห็นไหมด้านล่าง ดูนะ อันนี้คือ นี่คือปกตินะ ผมเอา Ctrl D ออก กด Ctrl D เพื่อ deselection ออกไป จะได้มองง่าย คลิกรูปแรก หายไปแล้ว คุณไม่ต้องไป inpaint คุณไม่ต้องไประบายสีแล้วไป denoise คุณ select ส่วนที่อยากเอาออก แล้วกด remove ง่ายไหม แล้วมีให้เลือกหลายอันด้วยอ่ะ อันไหนดีคุณก็ใช้ตัวนั้น แค่นั้นเอง อันไหนไม่ make sense คุณก็เอาออก อ่ะ สมมติตัวนี้โอเค ผมก็เลือกตัวนี้ แล้วไงต่อหก apply จบแล้ว แล้วถ้ามันไม่กลืนกันคุณทำยังไง อ่ะ ผมก็โดน Shift E เพื่อรวมรูปเนาะ ถ้าตรงนี้คุณว่ามันไม่ค่อยเนียนใช่ไหม คุณก็ selection ให้มันเกิน เกินก้อนเมื่อกี้ก่อนนะ เกินก้อนเมื่อกี้ก่อน แล้วคุณก็มา denoise ต่ำๆ อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ภาพไม่เปลี่ยน แล้วคุณก็ refine มัน มันคือ image to image โดยไม่ใส่ prompt หรือคุณจะใส่ prompt ก็ได้ ถ้าใส่ prompt อาจจะเพี้ยนอะไร คุณก็ไม่ต้องใส่ prompt เนี่ยเห็นไหมก็มาแล้วเนี่ย มันก็จะพยายามทำพวกนี้ให้กลืนกัน หรือถ้าคุณอยากให้มันกลืนทั้งภาพ ภาพคุณยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ คุณก็ อ่ะ สมมติว่าผมยังไม่เอาตรงนี้ พอเอา selection ออก ผมก็เอา prompt เดิมมา อยู่ไหน อยู่นี่ ปึ๊บ select มา copy มา วาง denoise ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ refine ก็เป็นการ image to image ทับไปอีกชั้นหนึ่ง มันก็จะพยายามเกลี่ยในส่วนที่พิกเซลมันไม่ไม่เข้ากัน มันก็พยายามเกลี่ยให้ด้านล่างเนี้ย เนี่ยอ่ะจบแล้ว เนียนแล้ว แมวก็มาแล้วด้วย apply จบแล้ว อ่ะ เมื่อกี้มีอะไรมั่ง เมื่อกี้มี add content มี remove อีกฟังก์ชันหนึ่ง อาจจะไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มีให้ใช้ expand อ่ะ นี่ Canva มันอยู่ Canvas มันอยู่ที่ ห้าเจ็ดหกคูณเจ็ดหกแปด เนาะ ผมมาที่ image resize canvas ผมเซตเป็น เจ็ดหกแปดคูณเจ็ดหกแปด แล้วกัน จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ผมอยากขยายภาพตรงไหน อ่า ผมรู้สึกว่าหน้าตัวละครอ่ะ มัน มันช่องว่างน้อยไป ผมอยากจะเพิ่มพื้นที่ ผมก็สั่งมันชิดซ้ายเพื่อขยายขวา เนี่ยเห็นไหมชิดซ้าย ถ้าไม่กดเลยเลย มันจะขยายซ้ายขวา เพราะเราสั่งขยายออกข้างเนาะ ผมกดชิดซ้ายมันก็ขยายขวาอย่างเดียว โอเค โดยการเติมแค่ว่า new size อยากได้ new size ของ Canva เท่าไหร่ก็พอ ก็เซตไปเลย มาแล้ว แล้วทำไงต่อ ผมเอา selection มา select ให้กลืนเนื้อนิดนึงปุ๊บ ใช้ strength เป็นร้อยที่ prompt เดิม แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็น expand คือเติม เติมเพิ่ม expand ครับ ฟังก์ชันนี้ SD ทำยาก ค่อนข้างยาก เราต้องไปเล่นกับการขยายพิกเซล และมันจะคุมทางทิศทางไม่ได้ ยกเว้นคุณใช้ Control Net ทำ ซึ่งค่อนข้างวุ่นวาย แต่ถ้าคุณมาทำตรงนี้คือจบเลย อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ มันไม่ได้เนียนมาก แต่มันพอก้อมแก้มได้ หรือว่าถ้าคุณอยากดีนี้ก็ Photoshop ครับ แต่ตอนนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ Photoshop เนาะ ไม่ได้จ่ายรายเดือน Subscribe Photoshop ก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้พอก้อมแก้มครับ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะต้องเจนหลายรอบหน่อยเพื่อเลือกตัวดีๆ มามาแล้ว detail อย่างมั่ว บางอันมันก็ไม่ค่อย make sense เพราะว่ามันบางทีมันก็งง ซึ่งพอได้งี้มาเสร็จแล้วก็แค่ selection ออก แล้วก็ generate ทับด้วย denoise ต่ำๆ เพื่อให้มันทำภาพให้มันกลืนกัน นี่คือวิธีการอ่ะฟังก์ชัน สาม ตัวเนี่ยที่น่าสนใจนะฮะ ก็ใครสนใจลงก็เดี๋ยวผมจะพา update ว่าทำยังไงนะฮะ อ่ะ ได้ภาพใหม่แล้ว อ่ะ ก่อนจะจบตรงนี้เดี๋ยวผมพา อืมทำไมเพี้ยน อ๋อ ผมลืม apply มันเลย มันเลยมั่ว โอเค เอาใหม่ใหม่ ผมยังว่ามันงง แป๊บหนึ่งนะฮะ จริงๆอ่ะ ก่อนที่เราจะ gen ทับทั้งรูปตัวนี้ เราจะต้องเลือกก่อน โอเค ผมลบทิ้งปุ๊บ อ่ะ ลบทิ้ง มันโดนล็อก ลบทิ้งปุ๊บ ตรงเนี้ยมันต้องเลือกก่อน ต้องเลือกว่าจะเอารูปไหนก่อน อ่ะ ผมเลือกตรงนี้ <laughs> ผมต้องกด apply ก่อน นี่ข้อเสียของของ generate คือถ้าคุณไม่เลือกมันจะมันจะมั่ว มันจะบางทีมันจะบั๊ก อ่ะ เลือกแล้วเนาะ แล้วก็พอเลือกแล้วคุณก็เอา selection ออก แล้วก็ใส่ strength อ่ะ refine ภาพไปรอบถึง เพื่อให้มันเจนใหม่ทั้งภาพนะฮะ มาแล้วด้านล่าง เนี่ย นี่คือภาพที่ที่ refine ภาพมาใหม่ละ apply อ่ะ ผมว่าตัวนี้ก็คือจบแล้ว อยากให้ภาพ detail จัดคุณก็ต้องไป upscale แล้วคุณค่อยมา inpaint หน้าหน้าถึงจะชัดนะ อันนี้คือพิกเซลมันน้อยมัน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 เติมพิกเซลลงไปเพิ่มไม่ได้ มันเลยเป็นประมาณนี้ ก็โอเค วิธีการ update คุณต้องปิดโปรแกรมก่อน ผมพิมพ์ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ enter แล้วก็มาที่ Krita นะฮะ ตัว K แล้วก็พาย Krita นี่ คุณไปโหลดเวอร์ชั่นใหม่มาทับตรงนี้ แล้วกด update คือจบเลย แต่ปัญหาคือมันจะมีในนี้ครับ มีสไตล์ ถ้าคุณไม่ก๊อปไว้สไตล์คุณจะโดนทับ เนี่ยผมทำไว้เยอะ ผมขออนุญาตก๊อปนะ ผมก็ อ่า ก๊อปปี้มาทั้งหมด ผมย้ายไปไว้ที่ไหนดี ผมเอาไปเก็บไว้ใน อ่ะ ในตรงนี้แล้วกัน อ่ะ สไตล์ผม อันเก่าผมลบทิ้ง อ่ะ อ่ะ วาง นี่คือสไตล์ตัวที่ผมเซฟไว้เนาะ คุณต้องเซฟสไตล์ไว้ก่อน เพราะมันจะมี prompt เดิม แต่ถ้าคุณไม่ได้แคร์ คุณไม่ได้เซตอะไรไว้ คุณก็ทับไปเลย โอเค ผมจะโหลด Krita เวอร์ชันใหม่ มาตรงนี้ Google นะครับ แล้วก็ Krita AI Diffusion เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะ คลิกเลย ตอนนี้อยู่ที่เวอร์ชั่นกดดาวน์โหลดนะครับ อุ้ย หนึ่งจุดสิบห้า แล้ว มีตัวใหม่มามากขึ้นนะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อนแล้วกัน แต่ก็คือถ้าคุณ update เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้า คุณจะได้ฟีเจอร์ของไอตัวที่ผมสอนไปเมื่อกี้มาเพิ่มนะครับ คุณก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แบบหนึ่ง ผมจะเซฟไว้ที่ plugin ตรงนี้ Save as อืม แล้วก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย คุณก็มาที่ Krita หนึ่งจุดหนึ่งห้า ดับเบิลคลิกเข้าไป หรือแตก zip นะ มาตรงนี้เนี่ย พาย Krita เห็นไหม ที่ผมบอกตอนแรกมันจะมีโฟลเดอร์อย่างนี้เนาะ คุณก็แตก zip ตัว หนึ่งจุดห้า แล้วก็ลากทับ รอสักครู่ Apply Replace Replace คนทั่วไป ลงแค่นี้แล้วก็ update คือจบเลย แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไปติดตั้งไอตัวอ่าน prompt เป็นแบบ automatic หนึ่งที่ของของเพจคนแก้มือ บางทีอาจจะติดบั๊กตอน update อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำดูก่อน ถ้าติดบั๊กผมจะแก้ให้ดู โอเค ถ้าไม่ติดบั๊กก็คือแล้วไปนะฮะ ก็ คุณก็แค่มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็เข้า Krita เนาะ ไปที่ new image เพื่อสร้างขึ้นมาก่อน plugin มันจะขึ้น เนี่ย config อ่า ปกติของเพื่อนจะอยู่ local คุณต้องมา update ที่ local มาติ๊กที่ local นะฮะ ปกติจะอยู่ local แต่ผมใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นไร คลิกติ๊ก local ปุ๊บ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาครับ plugin เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า แต่ว่ามันยังทำไม่ได้เพราะว่า คุณต้อง update วิธี update คุณต้องมากด run ตรงนี้มันจะ update ให้ copy ไฟล์แตกลงไปในโฟลเดอร์ถูกต้อง แล้วก็คุณก็มา launch ตรงนี้ ถ้าผ่านคือผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านคือ เราค่อยไปแก้ไฟล์ เดี๋ยวผมจะพาไปทำ อ่า แปลว่าตอนนี้ ไม่ติดอะไร ใช้ได้ อันนี้คือใช้ได้ปกติแล้ว update จบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ gen ให้ดูเนาะ ปึ๊บ มา อ้าว สไตล์หาย พวกสไตล์มันจะเพี้ยนๆเพราะว่าสไตล์คุณต้องดึงตัวเก่ากลับมาก่อนเนาะ ก็ง่ายๆ คือปิดโปรแกรม save ปุ๊บ แล้วก็คุณก็ไปที่ เนี่ยพาย Krita เนาะ แล้วก็สไตล์คุณก๊อปไว้ไหน plugin สไตล์ ผมขออนุญาตลบสไตล์ใหม่ ผมไม่เอา อ่า ผมก๊อปตัวเดิมมาผมลบตัวทิ้งให้หมดเลย แล้วผมก็เอาตัวเก่าลากเข้ามา เนาะโอเค ก็จะเป็น ก็จะเป็นสไตล์เก่าที่ผมใช้ ผมไม่ใช้ตัวใหม่เพราะว่าผมขี้เกียจมาเซตไง วิธีการก๊อปก็คือก๊อปไว้แล้วก็ ลากมาทับก็จบนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วผมก็เข้า เซิร์ฟเวอร์อีกรอบหนึ่ง เข้าที่ Krita อีกรอบหนึ่ง เปิด Canva ตัวใหม่ขึ้นมาว่าตัวใหม่ขึ้นมา config แล้วก็ อ่ะ รอมัน running แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้ว สไตล์ อ่ะ ยังอยู่ครบ โอเค ผม gen รูปให้ดู one girl แล้วก็ not safe from work ขอเป็น อ่ะ ตัวนี้ generate เพื่อนๆก็ไปลองใช้กันดูนะ วิธีการ update ไม่ยาก ฟีเจอร์ใหม่ๆก็ประมาณนี้นะฮะ ใครติดบั๊กอะไรไม่ผ่านก็หลังไมค์มาถามได้นะฮะ อ่า เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นล่ะ ขอ select ให้ดูก่อน ปึ๊บ อ่า อยู่ครบ มาแล้ว ใช้งานได้ปกติ อ่ะ โอเค วันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ ใครมีอะไรก็ทักในคอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ